สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีค่ะ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันเสาร์ที่ สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดิฉันนางสาวธนพร ผู้ใช้แสงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน จังหวัดขอนแก่น จากแผนที่อากาศผิวพื้นมื้อนี้ค่ะก็พบว่าร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนล่าง และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลาง ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังค่อนข้างแรงค่ะ ลักษณะเช่นนี้ค่ะก็สิเฮ็ดให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง จากภาพถ่ายดาวเทียมค่ะก็พบว่ามีลักษณะของกลุ่มเมฆฝนค่ะที่ก่อตัวขึ้นในหลายๆพื้นที่ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตรวจสอบฝนจากเรดาร์ตรวจอากาศขอนแก่นค่ะตรวจพบกลุ่มฝนค่ะบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย อุดรธานี หนองบัวลำภู ขอนแก่น กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด มุกดาหาร ยโสธร และอำนาจเจริญค่ะ เรดาร์ตรวจอากาศสกลนครก็เช่นเดียวกันค่ะ ตรวจพบกลุ่มฝนบริเวณจังหวัดหนองคาย อุดรธานี หนองบัวลำภู ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร และอำนาจเจริญค่ะ คาดหมายลักษณะอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน มีฝนหรือฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ส่วนหลายกับบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ขอนแก่น กาฬสินธุ์ และมหาสารคามค่ะ คาดหมายอุณหภูมิสูงสุดบ่ายมื้อนี้ค่ะอยู่ที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส คาดหมายอุณหภูมิต่ำสุดมื้ออื่นเช้าค่ะอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องค่ะระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสม และขอให้ระมัดระวังการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไว้นำค่ะ กลับมาพบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนได้ใหม่ค่ะ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน